มะพร้าวเหรอ
กล้วย
กล้วยเหรอ ร้อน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 
ไม่ร้อง
ร้อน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 
แต่ว่ามันร้อนนิดนึงนะ
ใช่ไงลูกมันก็เพิ่งทำเสร็จ
สุพ่อ สุพ่อ
มันไม่จับได้ลูก
โอ้
ร้อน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 
แม่
จ๋า ให้คนเห็นด้วยว่าเรากินอะไร พ่อเอามะพร้าวอ่ะเขาน่าจะชอบ
ไม่เก็บไม่เก็บ
สักคำเถอะซื้อมา
มามามา
เผื่อแล้วเสียใจ
no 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 อันนี้ไม่ดี no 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 โอ้ยมามี
จิ้มช็อกโกแลตเหรอของลูก
ถ้ายูไม่เล่นกับพ่อพ่อจะไปเล่นเกมแล้วนะ ได้ป่ะ
ไปได้เลยค่ะ
อ่ะ
แม่อยากเล่นกับพ่อ
ก็ยูไม่เล่นกับพ่อเลยพ่อเล่นอยู่คนเดียวเลย
กล้วยทอดนะคะ กับมะพร้าวทอดจิ้มวานิลา
เล่นกับป๊าป๊าตลอดค่ะ
เก่งมากค่ะ
อื ม
ถ้ายูไม่เล่น
พ่อจะกินนะคะ
ถ้ายูไม่เล่นพ่อก็จะไปไหน
อันนี้กล้วย
หืม
อร่อยอ่ะ
ถ้ายูไม่เล่นกับพ่อพ่อจะไปไหน
จะเล่นเกมติดบอล
จะเล่นเกมเตะบอล <laughs> ยูบอกพ่ออะไปเตะบอลกลับมาก็เล่นเกมเตะบอลแล้วก็ดูบอลแล้วก็เตะบอล
เขาไม่เคยกินอะไรจิ้มช็อกโกแลตเลยอ่ะ ที่วานิลาจะแบบ
ได้ไหม พ่อ
อร่อยไหม
เอาไปกิน
อร่อยไหมอยากรู้
อร่อย
เอาที่วานิลา
กล้วย กล้วยคือ
นี่มะพร้าวเห็นไหม
ยำยำ
ถือไว้ค่ะ น่ากินอ่ะ เห็นไหมถ้าเรากินอะไรลูกจะกินด้วย เอ้าวานิลาทำไมเป็นอย่างเงี้ย แข็ง มันยังไม่ละลาย อืม มันนอนดูตัวเองอยู่นะบางตัวก็งอนนะ กินด้วยเหรอ อืม เอามะพร้าวดูไหม เอากล้วยเหรอคะ
ดูท่านั่งลูก
แสดงว่ามะพร้าวหรือกล้วยอะไรอร่อยกว่า
นะครับ
มะพร้าวมันไม่หวานนะ
นั่งเรียบร้อยมาก
อุ้ยกินหมดชิ้นเลยอ่ะ อ้าว
เมื่อวานอ่ะตอนเล่นบ้านลมอ่ะแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะใส่เสื้อ oversize กางเกง
เนาะ
ยีนเหมือนเล่น
สนุกไหมคะบ้านลมเมื่อวาน
ฝนตกเหรอคะใช่ครับ
ช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลตลูกค่ะพ่อ
พ่อขอนิดนึงนะ เอากินเอากิน เอาเลย ที่นั่นตกไหมครับ อยู่ไหนกันบ้าง
เราต้องการกันต่อนั้น
อ๋อขอโทษค่ะลูก
ตอนนี้ที่เอ่อ ลอสแอนเจลิสฝนตกครับ
ฮะ หนวดน้องเม็ดนี่ตรงนี้
อ๋อ นครตกค่ะพิษณุโลกตกแรงมากเลย
อืม
แดดแรงมาก เชียงรายกำลังจะตกนราธิวาสไม่ตกค่ะเพชรบุรี
น้ำเหรอ
นมร้อนมากค่ะอ๋อนมนน
นมร้อน
ตดตดตด
พ่อคะลูกเอาน้ำ
นนร้อน
ลูกไปบอกในครัวหน่อยลูกไป
หาดใหญ่ยังไม่ตกอ้าวหาดใหญ่เรา
ไม่มีเดี๋ยวไปบอกในครัวลูก
สมุทรปราการร้อนมากค่ะ
เอาลูกกัดเอาไว้
ตอนนี้คือข้อความอารมณ์แบบที่วะ พ่อเปลี่ยนอะไร
ถือไว้ให้ค่ะไปเอาน้ำไปแม่ถือไว้ให้
แม่แกล้งลูกจี แม่
แต่เข้าปาก อยากจะกิน
ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายขึ้นมาเหรอ
ตัวเองเคยทำเขาหลายรอบมากแบบนั้น ตัดใจว่าเมื่อกี้ อนานทีจะอ้าปาก ยู
โอ้โห
ว่ะ อร่อยเว้ย อร่อยมาก ยูไม่อยู่ เอา
ไปดูทีวีได้ไหม
เอาอีกไหมกล้วย
แล้วใครเป็นคนบัว
นี่อยู่นี่ เอาอีกไหม
ไม่ขอดูทีวีเอาไหม
ได้ก่อ ป้าเนียน
ได้เหรอ เรียนทองมาม่าโมซ่าที่ไหนกัน พี่บ่า อ้าว
ตัวเองกินเยอะจัง ทำไมละ
อิ่ม
อะ
โอ้เดียว มาได้ มา พ่อดิ มัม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 
เอา
เหม็นสดจังเลย โอเค ไอ้เกิดลูกกู ทุกคนก็นั่งดูไปนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนดูเพนด้านั่งใช้ชีวิตกินข้าวอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
สารคดีงี้
เออคิดจะว่านั่งดูเพนด้า
เราเล่นเพน่าได้ไหมคะ
ฆ่าเวลาไปวัน
เราเล่นเพน่าไหม
นะคะ ก็นั่งนั่งเงียบแบบนั้นแหละไม่เป็นไร
ได้เลย
คนดูก็คิดซะว่าแวะมาดูเพนด้านะครับ
นะคะอีกอันนึงล่ะ
ดูเสร็จแล้วก็ไปได้
ค่ะ ลงไลน์เลยอยู่ตรงนี้แฟนได้อีกข้อหนึ่งเลยเนี่ย
โอเคลงไลฟ์เลย
ได้ลูกลงไลฟ์เลย
เอาสอบมา แล้วหันไปทำไม
ได้ลุกขึ้น เคยลอก
เคยรอดแล้วเหรอ เอาเอาเอา ตั้งออดแอดออดแอดต่อหน้ากล้อง
ยิว
หยิบโทรศัพท์มาด้วยลูกเอา
แป๊บนึง ลูกจะดูทีวี
นั่นดูทีวีอ่ะ
ตอนไม่เห็นใครนู้วิ่งขึ้นลงบันไดวิ่งขิววิ่งขิว พอมีคนดูอยู่
เดี๋ยวนะฝนตก ฝนตก ฝนตกไป
ลำบาก เหนื่อย
บอกพ่อลงไรอ่ะอุ้ยทาเล็บสวยจัง
จุ๊บพ่อก่อน ใครรักพ่อที่สุดในโลก
กูปามัน
อยู่กับมัน
ยัง
ดูฝนตกฉ่ำเลยอ่ะ
มันจะสั่นมาก
ต้นไม้ไม่ตายเลยที่นี่นะวัดไป
อืม
ดูนกในป่า
เดี๋ยวเขาจะไปขับรถเล่นฝนตก
ไม่เอาค่ะ พ่อจะไปข้างนอกรู้
คนดูจะเยอะมากพ่อยูถือกล้องเอ้า ตดตด ยายใหญ่นี่มันยัง
พ่อจับหนูไปไหนอ่ะ
โอเค
ป๊าป๊าเห็นโทรศัพท์แม่ไหม
บ๊ายบายทุกคน
ป้าบ่ายสามไลฟ์สดนะป้าลุกขึ้นก่อน
โอ้ย
ดูคล้ำมากเมื่อวานตากแดด